สวัสดีครับผมจังกุ้งนะครับ พอดีนั่งทำ ออกแบบเขียนแบบถนนนะครับ แล้วใช้โปรแกรม RoadPack นะครับเขียนแบบ ออกมาแล้ว ในส่วนการเขียน cross section นะฮะมันจะมีงานดินตัดดินถมมาเนี่ย ถ้าไม่ใช้ AutoLISP ในการช่วยเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูล นะครับ จะมีวิธีเก็บข้อมูลนะครับเวลาเขียน cross section ออกมาเนี่ยฮะมันจะอย่าง ก็ความยาวถนนยิ่งมากนะครับก็ข้อมูลก็เยอะนะฮะ ก็จะเยอะ วิธีเก็บเนี่ยเกิดเราจะมาเก็บข้อมูลแล้วก็จดเข้าไปในโปรแกรม Excel นะทุกวันนี้ เวลาสำคัญนะครับมันต้องไวกว่าเมื่อก่อนก็คือผมก็เลยว่า ใช้ AutoLISP เก็บข้อมูลนะครับงานดินตัดดินถมจากที่โปรแกรม AutoCAD นะฮะ หรือว่าของผมนี่ก็ถ้าไม่ใช้ AutoLISP ก็ ไปไฟล์ที่เราเก็บงานนะครับงานถนนเนี่ยฮะ เนี่ยสกุล CF3 นะครับสกุลเนี้ยนะฮะ ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับ Stay และ Cross Section Fill นะครับ Branching ด้วยนะครับ ที่เราจะเอามาใช้กันก็คือเลข Cut Fill นะฮะ ทั้งหมดเลยทั้งตลอดเส้นทางเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ในโปรแกรม Excel ที่เราใช้คำนวณงานดินตัดดินถมนะครับ ก็การตอบโจทย์งานทุกวันนี้ไม่ต้องไวอะครับ เทคโนโลยีก็มาพร้อมกัน นะฮะ ผมก็เลยจะมาสาธิตให้ดูว่าไม่ของผมนี่ไม่ใช้ AutoLISP นะครับในการเก็บข้อมูล AutoLISP ในการเก็บข้อมูลคือหมายถึงว่า เราคลิกคุมทีเดียวปั๊บ นะครับแล้วงานดินตัดดินถมนี่ส่งไปที่ Excel ที่เป็นลักษณะที่เป็น Table นะครับค่าดินตัดดินถมแต่ละ stay เนี่ยมาใส่แค่ส่วนนี้นะฮะ จะทำไงแค่นั้นเอง โปรแกรม RoadPack นั้นจะสร้างชื่อสกุลไฟล์ว่า CF3 นะครับ แล้วเราก็ไป Open มาโดยใช้ Notepad นะครับ Open มาเลย พอเปิดมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ เราแค่ต้องการ Cut Fill นะครับ แค่เราต้องการ Cut Fill แค่นั้นเอง Cut Fill คือช่องนี้นะฮะช่องนี้ เอามาใส่ ส่วนนี้นะฮะ พอเราเปิดด้วย Notepad แล้วเราก็ Copy เลยฮะ Copy ข้อมูล แล้วเปิด Excel มานะครับ แล้วก็วางไป ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าวางอย่างนี้นะฮะสังเกตดูว่าในหนึ่งราวในหนึ่งแถวนะครับ ข้อมูลนั้นมันจะติดต่อกันนี้ ถ้าเรามาดูที่ address นะครับ สมมติเราเปลี่ยนการวางนะฮะ เปลี่ยนการวางในลักษณะที่ว่าเป็น convert เป็นคอลัมน์ไปซะนะครับ อย่างเงี้ยมันจะแยก สัญลักษณ์อักษรนะฮะตัวเลขทั้งหมดเลยนะครับ นะถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะว่า เมื่อกี้ผมคลิกที่ A1 เนี่ย ข้อมูลมันจะอยู่ address เดียวกันหมดเลย นะครับ ในหนึ่งเซลล์นะครับ แต่แบบนี้ปุ๊บ ข้อมูลจะแยกเซลล์แยกคอลัมน์ให้เห็นไหมฮะ ซึ่งมันก็ง่ายนะครับ ผมก็แค่ต้องการนี่ฮะแค่นี้เอง แค่คอลัมน์ D กับคอลัมน์ F ที่จะมาใช้งานนะครับ ก็ สมมติว่าผม ลบไปเลย นะครับ แล้วก็เอาแค่นี้มานะครับ หรือว่าในส่วนนี้ ตรงนี้มันจะเป็นข้อความอันนี้เป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ตรงนี้เป็นเลขศูนย์ก็ได้นะครับ จะโดยวิธีแบบว่า ไปตรงๆเลยก็คือ replace นะครับ อันนี้นะฮะผมก็ copy ไปวางนี่ฮะ ครับ เท่านี้ เราก็จะได้งานดินตัดดินถม จาก cross section นะครับ ในโปรแกรม RoadPack นะฮะ ออกมานะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือนี้นะฮะ อันนี้ตัดดินถมนะครับ สมมติว่า stay นี้เรา150 stay สุดท้ายก็เอาเป็น165นะครับเอาขอโทษทีเอาสัก160แล้วกัน นะครับ ความยาวก็จะลดลงเหลือ10นะครับ10 เมตร นะฮะ ก็จะคำนวณออกมานะครับดินตัดเท่าไหร่ดินถมเท่าไหร่นะครับ เราเอาข้อมูลนี้ ไปคำนวณราคากลางนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นสูตรแสดงให้เห็นว่า มาจากไงยังไงนะฮะ